suv ห้า ที่นั่งเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่น เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ได้เป็น Yaris Cross นะคะสำหรับคันนี้ได้ตัวโฉมใหม่มาให้ warranty ศูนย์ยังอยู่ option จัดให้เต็มๆแน่นอนนะคะ ได้เป็นตัวรองท็อปมาให้ภายในคันนี้เบาะหนังสีดำพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มีมาให้ครบเลยนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กรมดำสวยๆมาให้อีกด้วยตัวโฉมใหม่แบบนี้นะคะ สนใจคันนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์ สี่สิบหก สำนักงานใหญ่สาขาที่ สาม ของเราศูนย์รวมรถมือสองย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นตัวรองท็อปประหยัดน้ำมันคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลย นะคะ คุณลูกค้าได้สีขาวมุกนะคะ warranty ศูนย์ยังอยู่นะคะ ใครที่มองหา Yaris Cross กันบ้างคะคุณลูกค้าพิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Toyota Yaris Cross หนึ่งจุดห้า Hybrid Premium ปี สองพันยี่สิบสาม จดปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะคะ กับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ นะคะ คุณลูกค้าได้รถมือสองที่สภาพป้ายแดงไปใช้งานกันเลย แล้วก็ตัวนี้ได้ตัวโฉมใหม่มาให้อีกด้วยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณที่ หมื่นสามพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูรายละเอียดคันนี้กันได้เลยค่ะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีดำตัดด้วยสีเดียวกับตัวรถมาให้เลย โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของทางศูนย์โตต้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี ระบบเซ็นเซอร์อยู่ตรงด้านข้างมาให้เรียบร้อย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ คันนี้ได้เป็นสีขาวมุก นะคะ คุณลูกค้ารถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งาน เดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้ารอบคันแน่นอน แล้วก็ภายในให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ มาดูในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะได้เป็นล้อแม็กรมดำสวยๆมาให้เลยแม็กขอบ สิบเจ็ด ในส่วนของตัวยางนะคะ เดี๋ยวพิงดูให้ ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม ที่ติดกับตัวรถมาให้เลย นะคะ เป็นตัว H เอช อี วี นะคะ คุณลูกค้าไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้ มือจับตัวนี้นะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ภายในกันบ้าง ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันกระจกปรับไฟฟ้ามีมาให้ตัวนี้ได้กุญแจสำรองมาให้ครบเลย มือจับแบบโครเมียมมาให้อีกด้วยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานของศูนย์โตต้าโดยตรงยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีมาให้ช่องใส่ของมีมาให้นะคะ มีระบบช่วยเตือนมาให้ระบบช่วยลื่น ระบบเขาเรียกระบบช่วยกันลื่นมาให้ ตัวนี้คือปุ่มไฟตัดหมอกมาให้กับคุณลูกค้า พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้ หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีน้ำเงิน ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าในส่วนคนขับมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่สีเดียวกับตัวรถสติกเกอร์มอกยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลย พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสำหรับคันนี้นะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูในส่วนของเลขไมล์เหยียบเบรก กดปุ่ม push start ได้เลยค่ะ ไม่พบกุญแจ กุญแจนี่อ่ามาเลยนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction สามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ หน้าจอ touchscreen เป็นจอ Android จอแท้เดิมจากโรงงาน แอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้เป็นเกียร์ถุงแล้วก็อย่างที่พิมพ์แจ้งมีกุญแจสำรองมาให้ตัว P คือเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็มีปุ่มโฮมาให้ด้วย ปุ่ม push start อยู่ตรงด้านข้าง แล้วก็มีปุ่มที่อ่าดูแลในส่วนของสุขภาพลูกค้าเป็นปุ่มของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ แอร์ตรงนี้ปรับตามอุณหภูมิได้เลยนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน ราคาถือว่าดีแล้วก็เลขไมล์ถือว่าน้อยนะคะ นานๆทีจะเข้ามานะคะ คันนี้ได้สีขาวมุกมาให้อีกด้วยนะคะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันบ้าง เบาะหนังสีดำสวยๆเลยนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน เขาติดแอร์หลังมาให้อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้า option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดให้เต็มๆแบบนี้แน่นอนนะคะ เบาะหนังเดี๋ยวเรามีการปรับสภาพให้นะคะ มีที่พิงแขนช่องใส่ของก็มีมาให้กับคุณลูกค้าครบเลยนะคะ คุณลูกค้ารับประกันตัวรถนะคะ คุณลูกค้ารถเดิมแน่นอนนะคะ สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้เลย ตัวล็อกเด็กจะอยู่ตรงด้านข้าง ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพมาให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ ในส่วนของยางด้านหลังยางปี สองพันยี่สิบสาม แม็กแท้เดิมจากโรงงาน แม็กลมดำ แม็กขอบ สิบเจ็ด มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่าง ไฟเบรกตรงที่สาม ระบบเซ็นเซอร์มีมาให้ครบ ตัดขอบด้วยสีเดียวกับตัวรถมาให้อีกด้วยนะคะ ติดกล้องถอยหลังมาให้ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับถาดรองมาให้ ไฟส่องสินค้าด้านข้างมีมาให้นะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน เดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าทุกชิ้นส่วนแน่นอนนะคะริ้วรอยต่างๆ แทบจะไม่มีเลยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ใครที่มองหายาริสครอสกันบ้างคะ อยากได้สีขาวมุกที่เป็น เอฟ ซี ของพิงค์ตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะ ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ราคาถือว่าดีมากๆนะคะ เจ็ดแสนสี่หมื่น เก้าพัน บาท อยากได้รถสวยอยากได้รถดีนะคะ คิดถึงบริษัทเพชรยนต์เป็นอันดับหนึ่งเลย นะคะในส่วนของยางด้านหลังยางปี สองพันยี่สิบสาม แม็กลมดำแม็กแท้เดิมจากโรงงานแม็กขอบ สิบเจ็ด มาให้ มือจับแบบโครเมียม มือจับแบบสีเดียวกับตัวรถมาให้ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะในส่วนของเบาะเดี๋ยวพิงค์มีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าแน่นอน นะคะสำหรับคันนี้นะ ด้านหน้าของเขาตัวนี้คู่มือต่างๆ ตัวนี้เข้าศูนย์ได้ทุกกรณีโดย นะคะ ได้เบาะหนังสีดำสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ เจ้าของเดิมถือว่าดูแลดีมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่มองหารถ suv ห้า ที่นั่งตัวโฉมใหม่ นะคะ อยากได้สีขาวมุกพิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะสำหรับคันนี้นะ Toyota Yaris นะคะ Toyota Yaris Cross หนึ่งจุดห้า Premium นะคะ ตัวไฮบริด มาให้รถปี สองพันยี่สิบสาม จดปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าสามารถจัดยอดฟรีดาวน์ได้เลย เอาไปเลยดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ถูกสุด เทียบเท่าป้ายแดงแล้วแต่เราได้ราคาที่ถูกกว่าป้ายแดงแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตแบตเตอรี่นี่ แผ่นเพจนะคะ ลูกค้าจะอยู่ตรงด้านในส่วนของห้องเครื่อง แบตเตอรี่รับประกันจากศูนย์สิบปีนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้ คันเดิมตรงแท้จากโรงงาน ชุดไฟหน้าของแท้ คันนี้เป็นเครื่องพันห้าประหยัดน้ำมันอยู่ในตัวได้เป็นตัวไฮบริดอีก ประหยัดน้ำมันไปอีก นะคะ ในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ แผ่นกันร้อน รถของเราคือรับประกันไม่มีการชนหนักแน่นอน ตัวรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ warranty หลังการขายให้ สามสิบ วัน ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปมีการเช็คในส่วนของแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวให้กับลูกค้าแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถเข้าใหม่นะคะ อยากได้ตัวรองท็อปนะคะ ไมล์น้อยๆ พิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Toyota Yaris Cross นะคะ หนึ่งจุดห้า Hybrid Premium ปี สองพันยี่สิบสาม จบปลายปี สองพันยี่สิบสี่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ดอกเบี้ยตัวนี้ถูกที่สุดนะคะ เทียบเท่าป้ายแดงเลย หนึ่งจุดเก้าเก้า นะคะ ราคานี้ได้ดอกเบี้ยที่ถูก แล้วก็ราคารถถูกกว่าป้ายแดงแน่นอน เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ขอรายได้ สามหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบ ออกได้ทุกอาชีพ พนักงานบริษัท ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ ธุรกิจส่วนตัว กิจการส่วนตัวออกได้ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนตรวจสอบได้แค่นั้นเองนะคะ คุณลูกค้า ต่างจังหวัดออกได้ พิงค์มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย นะคะ หรือจะเข้ามาลองขับรถ test drive กันได้ตัวรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ รับประกันในส่วนของเรื่องตัวรถนะคะ คุณลูกค้าคุณภาพตัวรถของเราคัดเกรด เอ มาให้กับคุณลูกค้าแน่นอน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงค์ด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามได้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ